โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้ว FLUKEFIIXZ นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันในเกม PUBG นะผม PUBG ใน Steam นะครับทุกคนคือมีโอกาสได้เข้ามาไงแล้วทีเนี้ยไปเจอโหมดใหม่ มันอาจจะเป็นโหมดเก่าที่นานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งเข้ามาวันนี้ไงแล้วก็เพิ่งไปเห็นไอ้โหมด 8 vs 8 อะครับทุกคน 88 อะที่แบบมันตายแล้วเกิดใหม่เลยหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือผมเพิ่งรู้ไงไม่ได้เข้านานมากต้องบอกก่อนว่าเกมเนี้ยทุกคนทุกครั้งที่ผมเล่นอะผมไม่สามารถฆ่าใครได้เลยสักคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือแบบเวลาผมได้ยินมันใส่หูฟังใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยเสียงมันเงียบแบบเงียบเลยอะแล้วแบบเวลาผมโดนยิงหรือว่ามีเสียงปืนหรือว่าอะไรเงี้ยผมมันชอบตกใจ เป็นคนขี้กลัวแต่ว่าชอบเล่นเกมแบบนี้คือชอบเล่นเกมแต่ว่าเล่นเกมไม่เก่งนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับจะมาเล่นให้ดูเฉยๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปดูกันเลยดีกว่า ไป เฮ้ย โอ้ไอ้สัตว์ ยิงไม่โดนเลย คือผมจะบอกว่าเกมเนี้ย ผมอะ ยิงใครไม่เคยได้เลยเป็นไรไม่รู้ อันนี้เรื่องจริงนะทุกคนคือเกมเนี้ยผมยิงใครแม่งไม่เคยได้จริงๆอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันผมก็งงตัวเอง มึงกากไงด่าตัวเองไอ้สัส อุ๊ยอุ๊ย น้องเกมมิ่งปะเนี่ย นั่นไงกูตายอีกแล้ว บอกเลยว่าเกมเนี้ยกูโคตรกาก บอกได้คำเดียวว่าโคตรกาก ไม่ใช่กากธรรมดานะ กากเฮียครับ วาบวาบ เพื่อนกูไปด้วยเพื่อน เราจะไปตายด้วยกัน ด้านอะไรวะเนี่ย เพื่อนไปไหนกูไปด้วย ฮึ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  ยิงเพื่อนเดียวกันปะเนี่ย ไหนวะ เอา หัวร้อนแล้วนะ อย่างที่ผมบอกไปครับ เกมเนี้ยผมยิงใครแม่งไม่เคยได้จริงๆ คือเวลาผมเจออะไรอย่างเงี้ย เจอเสียงปืนหรือว่าเจออะไรเงี้ย ผมขี้ตกใจ <laughs> ไอ้สัส ขี้ตกใจแล้วเล่นแบบอะไร อุ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายอุ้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 ย อุ้ย ยิงกูจากไหนอะ ตายเหอะยิงกูให้ตายเลยดีกว่า เนี่ยอ้าวตายเฉย ฟุกนี่ว่า ฟุกสมชื่อ เอาเพื่อนหวัดดี ฉันมาทำเฮ้ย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  อู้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 เบาเบาเบา ไปดีกว่าไปดีกว่า เดี๋ยวมันต้องขึ้นมายิงกูแน่ๆ โอ้โหระเบิดสัตว์เอ้ยลอยมาเต็มหน้าเลย ไปแล้ว เออเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อย สัตว์กูเสียว อ้าวแพ้เฉยโรถ ยัง1-1อยู่นะฮะทุกคน คือผมเข้ามาตอนฝั่งไหนนำไปแล้วไม่รู้เพราะฝั่งเรานำมั้งเมื่อกี้ ลาวทู พอใครมายิงผมเนี่ยผมชอบตกใจ อู้ เฮ้ยมึงลงไปทำอะไรเพื่อน ยิงเพื่อนกูเหรอ สัตว์ยิงเพื่อนกูเหรอ โถ่จะเจอกู เหมือนเก่งอะ ไหนวะ นี่อ่ะสัตว์กูอยู่นี่เพื่อน ไอ้ <laughs> สายอุบไอ้สัตว์กูอะ โอ้โห นี่อ่ะไอ้สัตว์ ล้มไม่ดี ยิงมาแล้วกูตกใจเลย นั่นแน่จะมาตุ๋ยหรือเปล่าเนี่ย แหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหไอ้รู้มาก ขึ้นมาทำไมล่ะเพื่อน โอ้โหไอ้สัตว์สองตัวซ้อน อยู่แถวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ อุ๊ยอุ๊ย ยิงมั่วขอให้บอก เนี่ยมาดี มาดีมาดีมาดี ไอ้เอาไอ้ยิงเพื่อน แพ้ดิ ฆ่าไป6ตายไปตั้ง11เก่งจังเลยไอ้จัด โอเคครับเดี๋ยวไม่ตายแล้วกันทุกคน ด้านอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่เคยเล่น นี่มึงรอกูใช่ไหมเนี่ย แพ้อีกแล้ว เกมนี้ผมยอมรับผมกากจริงทุกคน เอาจริงๆก็กากทุกเกมแหละ เหมือนมาเป็นไก่ให้เขายิง โอ้ยล่วงไปดี ช่วยเพื่อนก็ยังดีอุ๊ยอุ๊ย เสียงนี้สไนแน่นอน โอ้โหยิงไม่ตาย โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ กากใช่ไหม ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมยิงใครไม่ได้เลย โอเคครับก็เอาเป็นว่าคลิปต่อๆไปจะทำให้ดีกว่าเดิมแล้วกันนะครับผมจะพยายามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ